สวัสดีครับ มารับชม พระ ที่อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ในการกล้องส่องพระสยาม นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ โทรมารายมานะครับคอมเมนต์กันมา ที่ให้ ความรู้ นะครับกับผมซึ่งผมไม่ใช่เป็นเซียนพระ หรือประเภทขาย พระหรือวางแผงขายพระนะครับ ผม ได้ทำ YouTube หรือทำวิดีโอเนี่ย ให้กับ ท่านผู้ชมจะได้มีความรู้กัน ในด้านดูเนื้อพระนะครับผมจะเน้นให้ ดูเนื้อพระกันมากกว่านะครับอย่างเงี้ยผมมาให้ดูตัวอย่างแล้วผมก็ตอนอธิบายพระ แต่ละอย่างก็ให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันไปแล้วก็พอเรามีพระอยู่แล้วบางคนก็โทร ถ่ายรูปมาให้ดูครับอันไหนที่ดูได้ก็ดูอันไหนที่ดูไม่ได้ก็ผมก็บอกว่าดูไม่ได้แล้วบางครั้งก็ไม่เคยเห็นพิมพ์อะไรเงี้ยนะ เพราะว่า เราก็ได้สะสมไว้เยอะเหมือนกันแต่บางบางบางอย่างพระเนี่ยบางพิมพ์เราก็ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ เราจะได้มีความรู้กันครับเดี๋ยวมาชมพระที่ผมจะนำมาให้ดูในคลิปนี้ครับ การกล้องส่องพระ อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มา ชมพระกันต่อนะครับ วันนี้ก็ได้เอาพระ พิมพ์ประธานพร นะครับพิมพ์เดียวกับ พระร่วงหลังรางปืนแต่อันนี้เป็นเนื้อดินนะฮะ ก็มีสองพิมพ์ด้วยกันมีพิมพ์ใหญ่นะครับ มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก อันนี้เป็น หลังเรียบเนื้อดินนะครับ พิมพ์ ยืนประธานพรพิมพ์เดียวกันกับ พระร่วง หลังรางปืนเลยนะครับ ดูนะครับนี่ดูพิมพ์ใหญ่ก่อน ดูเนื้อดินนะฮะ เนี่ยเนื้อดินก็ก็จะแตก แตกระแหงกัน เพราะว่าเป็น เขาจะไปอยู่ในในกรุนะครับ อันนี้ทำให้เห็นเอี่ยมๆอย่างเงี้ย สะอาดอย่างเงี้ยเขาอันนี้เขาจะอยู่ในไหนะ นะพระ เนื้อดินเขาจะอยู่ในไห นะไม่ถูกลมไม่ถูกอากาศ ก็เลยดูคล้ายๆเป็นพระใหม่แต่ดูเนื้อ นะครับดูเนื้อนะฮะเนี่ย เนื้อจะแตกย่นเหมือน เหมือนดิน หน้าแล้งนะครับ จะแตกระแหง แต่เบาเบามากเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่คง ครับ ดูคล้ายใหม่ แต่ไม่ใช่ นะครับเพราะว่า พระนี้อยู่ในไหนะฮะ เป็นหลังเรียบเนื้อดินสวยงาม ครับเมื่อเอา ขี้ผึ้งทาก็จะขึ้นเป็นมันเงาดูสวยนะครับเนี่ยผม เนี่ยฮะ ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ย เขาจะไม่ขึ้นเงาไม่ขึ้นมัน นะครับ ดูนะครับ ดูพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนี่ เบาเป็นเยื่อไม้เลยนะครับเนี่ย มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ นะครับ คือบรรพบุรุษเราเนี่ยเขา สร้างพิมพ์พระเนี่ยแต่ละพิมพ์แต่ละแต่ละพิมพ์เนี่ยเขาจินตนาการขึ้นมาเนี่ยสวยงามมากนะครับ เนี่ยครับ คือ ถ้าพระ เก่า จากดินจะแกร่งนะครับเนื้อจะแกร่งเป็นหิน นะครับ คือเอาไปกระทบกันเนี่ยจะดังเหมือนหินหรือพวกเหล็ก เคาะกัน นะครับอ่าเดี๋ยว ผมจะให้ดูเนื้อกระถาง ที่ผม เอ่อทำกระถางแล้วมันแตกนะฮะที่ เอ่อก็ประมาณสามสิบกว่าปีเดี๋ยวดูเนื้อนะครับ ครับเนี่ยเนื้อดิน สามสิบกว่าปีเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาจะเรียบมัน เขาไม่ เขาไม่แตกไม่อะไรนะครับ คือคือเขา เขาปั้นออกมายังไงก็จะอยู่อย่างนั้นนะเนี่ย อันนี้สามสิบกว่าปีนะครับ ที่ผม ทำกระถาง ตั้งแต่ เกือบสี่สิบปี นะครับเนี่ย อันนี้เป็นดินของสุโขทัยนะครับ เนี่ยขนาดสามสิบกว่าปีนี่ยังยังยังดูใหม่อยู่เลย เห็นไหม เนี่ยครับ ให้ให้ดูเนื้อนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งแตกนะครับ เนี่ยเนื้อ นะเนี่ย ถ้าถ้าพระใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ พระเก่าเนี่ย เนี่ยเนื้อมันคนละอย่างกันนะครับ แล้วยิ่งเอามาทาเนี่ยนะครับเนี่ย ทาขี้ผึ้งจะออกมันอย่างนี้นะครับ ก็ให้ ดูกันนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นให้ดูเนื้อพระนะครับไม่ ประวัติการเป็นมาก็ ให้ให้ให้ทราบบ้างนะครับ ครับพระร่วง ก็พุทธคุณนี่ก็ รู้กันนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน เป็นพระมหา จักรพรรดิของพระทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ นิยมนะฮะมีทั้ง เนื้อชินเงินเนื้อ ตะกั่วสนิมแดงแล้วก็เนื้อดินนะครับ อ่าครับก็โทรมาคุยกันนะครับก็ ถ้าอยากได้ก็มีมีแบ่งปันให้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ